สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook Live และ YouTube cu Radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดยศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนาชวนิชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ทวีวงศ์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรมงคล เตชะกำพุทธนะคะ ท่านอาจารย์เป็นอดีตรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และท่านยังเป็นอดีตคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาสูติศาสตร์ เทนุเวชวิทยาและวิทยาการสืบพันธุ์ คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และท่านยังเป็นที่ปรึกษาของศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ นอกจากนี้ท่านอาจารย์มงคลยังเป็นนักเขียน เขียนบทความให้กับนิตยสารต่างๆ อีกด้วยค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้ท่านอาจารย์เพิ่งออกหนังสือเล่มใหม่ที่ชื่อว่าสัตวแพทย์ข้ามพรมแดน วันนี้เราก็จะมาคุยกับท่านอาจารย์เกี่ยวกับหนังสือเล่มใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์มงคล
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็คงต้องเรียนถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีแรงบันดาลใจอะไรคะที่ทำให้อาจารย์เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาค่ะอาจารย์
แรงบันดาลใจอันแรกก็คือเป็นการรวบรวมก่อนนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็คือผมปีนี้อายุ60นะครับผมคิดว่าน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ผ่านชีวิตมา60ปี
ค่ะ
นะแต่นี้ลึกๆก็คือการเขียนหนังสือเนี่ยมันต้องใช้เวลาและผมก็ไม่ใช่นักเขียนอาชีพนะครับเป็นนักเขียนสมัครเล่นนั้น
ค่ะ
คำพูดหรือคำเขียนบางคำนี้อาจจะไม่ สละสลวยนะครับนี่แรงบันดาลใจก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับเหตุผลก็คือว่าได้มีโอกาสไปต่างประเทศหลายครั้ง
ค่ะ
ในช่วงที่เป็นคณบดีด้วยในช่วงที่เป็น
ขออนุญาตดูนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
รองอธิการบดีนะครับแล้วก็เพิ่นได้รับทุน
ค่ะ
ที่เรียกว่าโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษก
ค่ะ
ของสกวนะครับ
อืม
ก็มีโอกาสไปต่างประเทศไปเยี่ยมลูกศิษย์หลายคน สิ่งหนึ่งที่เราไปก็คือว่าเอ๊ะเราไปเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็น
ค่ะ
นะ เราอยากจะมาถ่ายทอด เพราะเรามีความเป็น เรียกว่าเป็นครูหรือเป็นอาจารย์นะ
ค่ะ
เราก็อยากจะบอกเล่าว่าสิ่งที่เราเห็นนี่เป็นอย่างไรนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆส่วนใหญ่นะครับสิ่งที่ไม่ดีนี่ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเราไปในที่ไหนบ้างนะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็สิ่งหนึ่งผมคิดว่า
<laughs> ค่ะ
คนทำงานมา60ปี ไม่ใช่ทำงานมา 60 ปีอยู่ถึง 60 ปีนะครับ ทำงานมา ครึ่งชีวิตอ่ะ30 ปีนะครับ ได้เห็นอะไรเยอะ แล้วก็เราก็ได้อ่านหนังสือเยอะนะครับ ก็ทำยังไงถึงจะถ่ายทอดเป็นสิ่งที่เหลือไว้ให้คนรุ่นหลังนะครับ ได้เห็นได้ฟังครับ
ทีนี้นะฮะขออนุญาตนะฮะ
อืม ค่ะ
คือหนังสืออาจารย์เนี่ยเขียนว่าสัตวแพทย์ข้ามพรมแดนแต่มีภาษาอังกฤษอยู่ว่า making the impossible possible อันนี้อาจารย์มีความหมายว่าอะไร
อ๋อ อันนี้ก็ ไม่ยาก นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยสัตวแพทย์ข้ามพรมแดนคงชี้ชัดไปแล้วนะว่าได้เดินทางไปข้ามพรมแดนจากประเทศไทยไปประเทศโน้นทีประเทศนี้ที
ค่ะ
อันที่สองก็คือ making the impossible possible เนี่ยหมายความว่าทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
อืม
ก็คือทำความฝันให้เป็นจริง
ค่ะ
ที่จริงคำพูดตรงนี้ผมไปเจอตอนที่ผมไปซานฟรานซิสโกไปที่
อืม
สะพานโกลเด้นเกต
ค่ะ
ถ้าจะเห็นว่าก่อนขึ้นสะพานโกลเด้นเกตเนี่ยจะมี ป้ายอันใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้วเขาก็เขียนว่าคำนี้ลงไป making the impossible possible
อืม
นะครับ ก็คือทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เพราะว่าสะพานโกลเด้นเกตนี่ใช้เวลาสร้างหลายปี
ใช่ค่ะ
เป็นความพยายามของคนเราอะนะ ซึ่งถ้าเรามีความหวังมีความตั้งใจเนี่ย ผมคิดว่าท่านอาจารย์สุชนาก็ตามอาจารย์ทวีวงศ์ท่านก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าท่านตั้งใจที่จะทำก็เลยคิดว่าถ้าเราตั้งใจทำเนี่ยเราต้องสำเร็จไม่ว่า อุปสรรคขวากหนามมันจะมีเท่าไหร่เราต้องสำเร็จถ้าเราตั้งใจนะ
อื
ครับ
ม
ครับคือพอเห็นหนังสืออาจารย์ก็เลยเอ๊ะข้างบนเข้าใจแต่พอข้างล่างมันมีความหมายไม่เข้าใจคือหมายอาจารย์มีอะไร
ไม่เข้าใจใช่ไหม
และข้างในนี้อาจารย์เขียนอธิบายไหมฮะว่าmaking the impossible possible นี่มันหมายถึงกับตัว
ผมเขียนในขออนุญาตหยิบหนังสือนะครับที่จริงเอามาแจกวันนี้นะ
ค่ะ
ข้างหลังเนี่ยผมเขียนว่ากว่าจะมาเป็นผู้เขียนผมจะไม่เขียนว่าประวัติผู้เขียนนะครับมันมีประมาณ5เรื่องที่
อืม
ในชีวิตของผมเนี่ยตั้งแต่เกิดมานะที่ผมจำความได้แล้วกันนะครับในทำในสิ่งที่ คิดว่าทำไม่ได้แต่ทำได้
ค่ะ
เรื่องแรกนะครับก็เผอิญลง ต้องดูหน้า292นะครับ
ค่ะ292 นะคะ
เหมือนกับเวลาสอนหนังสือเลยกรุณาเปิดหน้า292นะผมก็จะเอาหน้าปกเรือเยาวชนที่ผมมีโอืกาสได้ไปในรุ่น7นะครับ
ค่ะ อ ม ค่ะ
นะ รุ่น7เนี่ยถามว่าทำไมต้องไปรุ่น7ทำไมไม่ไปรุ่นก่อนนั้นผมสอบ3ปีนะอาจารย์ เฟลมา2ครั้ง
อืม
นะครับ
แสดงว่ารุ่น5ไม่ได้รุ่น6 ไม่ได้
รุ่น5 ไม่ได้รุ่น6ไม่ได้เป็นตัวสำรองตลอดเลย
อืม
แล้วก็พอสำรองปั๊บเขาก็เรียกคนอื่นที่เราสำรองอันดับ1อ่ะ
ค่ะ
แต่เขาเลื่อนอันดับ2อันดับ3ไป
อ้าวทำไมล่ะครับ
ก็ไม่รู้ทำไมอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ผมไปถามว่าทำไมข้ามไป
ข้ามอาจารย์ไปใช่ไหมคะ ค่ะ
นะก็มีเหตุผลที่บางทีมันก็รับได้ไม่ได้นะตอนหลังก็เลยบอกเอ้เอานะครั้งที่3เนี่ยนะยอมไปฝึกหัดอะไรที่เขาเป็นเกณฑ์อ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ก็เขาก็เลยไม่รู้สงสารหรือความสามารถไม่รู้อาจารย์ก็เลยบอกเอาไปนะครับแต่อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่บอกว่าเอ๊ะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ก็คือว่าเราเฟลมา2ครั้งแล้วที่จริงแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมีโอกาสเฟลได้เยอะแยะเลยก็คือประสบความ
อืม ค่ะ อืม
ล้มเหลวได้แต่ว่าเขาบอกว่าจะลุกขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
นะถ้าเราไม่ลุกเนี่ยเราก็ไม่สู้ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
มีเรื่องอื่นนะครับอีกหลายๆเรื่องล่าสุดเอาอย่างนี้ดีกว่า ล่าสุดที่ผมไปเป็นรองอธิการบดีโดยท่านอธิการบดีภิรมย์ต้องกราบขอบคุณท่านมากเลยที่ไว้ใจนะคือผมกับท่านเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเพียงแต่ว่าผมเคยเป็นคณบดีแล้วก็เจอท่าน ก็วันหนึ่งท่านก็บอกว่า หมอจี้นะท่านชอบเรียกทีมงานว่าด้วยชื่อเล่นนะครับ
อืม
ช่วยมาเป็นรองอธิการนะครับผมก็ไม่ใช่บอกว่าโอ้โหดีใจจนเนื้อเต้นบอกอาจารย์เอาเลยนะผมก็จะถามก่อนว่าคนเก่าว่ายังไงครับอาจารย์แล้วอาจารย์คิดว่ายังไงนะ
ค่ะ
ก็รับปากอาจารย์ง่ายๆนะครับเพราะว่ามีความชื่นชมในตัวอาจารย์อยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็ในช่วงที่ทำงานกับอาจารย์2 ปีครึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามีหลายอย่างที่ผมได้พยายามปรับนะ ปรับระบบปรับวิธีการทำงาน
อืม
นะจนอาจารย์ก็เขียนไว้ในหน้าแรกๆนะครับว่า
ใช่ค่ะเปิ้ลเห็นค่ะ
โอ้อาจารย์ appreciate ผมว่าผมอยากได้ยินคำนี้ท่านเองคนที่เป็นเจ้านายเนี่ยบางครั้งเนี่ยคำชมเนี่ยมีความหมายนะอาจารย์ว่า
มีความหมายใช่
อาจารย์สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยดีมากเลย ผม ทำ KPI ของวิจัยเนี่ยทะลุเป้าหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เดิมเนี่ยในช่วงที่ท่านอาจารย์ภิรมย์เนี่ยจะมี KPI 5-6 ตัวซึ่งก็หินหินทั้งนั้นนะครับเรื่องของจำนวน publication จำนวนของ citation จำนวนของเงินทุนวิจัยต่างประเทศเนี่ยอาจารย์ก็เขียนไว้ว่าในประวัติศาสตร์ของจุฬาเนี่ยไม่เคยบันทึกไว้
อืม
ไม่ใช่เพราะผมเก่งนะแต่ผมคิดว่าด้วยบุคลิกการที่เป็นสัตวแพทย์ส่วนหนึ่ง เริ่มแรกเลยผมบอกว่าผมจะทำ คลินิก เรียกว่า mobile clinic นะที่จริงศูนย์บริการวิชาการก็มีคลินิกเหมือนกันก็คือตรวจภาษาตรวจอะไรพวกนี้ก็ส่งมาสิแล้วเราก็ตรวจเสร็จแล้วส่งกลับไปแต่ไม่ใช่ ผมคิดว่าถ้าเป็นสัตวแพทย์เนี่ยผมทำงานทางด้านสัตว์ใหญ่
ค่ะ
นะครับพวกหมูนี่ถือว่าเป็นสัตว์ขนาดกลางแล้วกันพวกวัวควายเนี่ยเราต้องไปหาเขานะ
อืม
ไม่มีใครจูงมาหาเรา
ใช่ไม่ไหวค่ะโรงพยาบาล
จูงมาหาเราก็เรื่องยุ่งเลยใช่ไหม
ไม่ไหว
เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เราวิ่งเข้าไปในหลายๆคณะไปดูปัญหาไหมอันนี้ก็เป็น1 ใน 5ที่บอกว่าทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
อืม
นะเพราะเราตั้งใจทำนะครับวันหนึ่งก็จะมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้ามันตรงนี้เราจะตอบโจทย์เขาได้ยังไงจะทำยังไงให้ถึงเป้าได้อย่างไรนะ
อืม
ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้ก็สบายแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือเป็นอาจารย์ธรรมดาธรรมดานะแล้วก็
อืม
มาช่วยงานศูนย์ก็ประชุม2 เดือนครั้งนะครับอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะก็แล้วแต่อาจารย์ทวีวงศ์จะใช้งานผมนะครับนะก็ยินดีรับใช้จุฬาลงกรณ์มหาลัยนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็28
อ้าว
ปีนะครับนะยินดีครับผม
ค่ะ หนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่มีวิชาการอย่างเดียวแต่เปิ้ลได้มีโอกาสอ่านอาจารย์เขียนได้สนุกมากเลยนะคะอาจารย์เหมือนกับพ็อกเก็ตบุ๊กที่
ฮะ
นำ ผู้อ่านเนี่ยท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆด้วยนะคะอาจารย์
อ่า
ไม่ทราบว่าในนี้นี่อาจารย์ไปทั้งหมดกี่ประเทศคะเนี่ยอาจารย์
โอ้ผมจำไม่ได้ว่าผมไปกี่ประเทศแต่ว่า
หลายประเทศมาก เพราะอย่างอินเดียฮังการี นะคะสหรัฐอเมริกา
ผมเริ่มต้นที่อินเดียนะครับผมเขียนจำได้ว่าปี54มั้งคือถ้าบอกว่าไปอินเดียเนี่ยผมว่าอาจารย์สองท่านซ้ายขวาเนี่ยผมไม่อยากไปนะ
ค่ะ
ไป
มัน
เพราะว่า
มาแล้วครับ
ยังไม่เคย
ไป
ไปมาแล้วใช่ไหม
มีโอกาสไปค่ะ
มาแล้วครับ <laughs> ก็เพลินดีครับเขาคอยหลบอยู่ตลอดเวลา
อาจารย์สนุกไหมครับ เพลินดีใช่ไหม
อืม
ผมไปเห็นอะไรที่แปลกๆเริ่มต้นจากเอ๊ะผมไปกาลกัตตา
อืม
ผมไม่เคยคิดอยากจะไปอินเดียแต่เพลินเป็นตอนนั้นเป็นคณบดีสัตวแพทย์แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเป็นผู้แทนของWHO หน่อยในสาขาทางด้าน One Health นะก็ไปช่วยประชุมกับเขาหน่อยนะที่กาลกัตตาก็นึกไม่ออกนะอินเดียเขาบอกว่าสกปรกมากนะถ่ายก็ถ่ายตามถนนอะไรพวกนี้
อืม
ซึ่งเอ๊ะเราก็ไม่ค่อยอยากไปพอได้ยินอย่างนี้นะ
อืม
ก็ไปแรกก็คือส่วนมากหนังสือ ตอนต้นที่จะเกริ่นทุกเรื่องเนี่ยผมจะเกริ่นที่สนามบินเพราะผมมัก
อืม
อืม
จะเจออะไรแปลกๆแล้วผมก็จะเขียืนถ้าคนได้อ่านเนี่ยก็จะระวังตัวนะครับนะแบบไป
อ ม เป็นข้อแนะนำไปในตัวนะคะ
กับ ใช่ไปกาลกัตตาเนี่ยผมเห็นคนอินเดียหิ้วโทรทัศน์ ตอนนั้นพอดีผมจะซื้อโทรทัศน์
ค่ะ
ผมก็เวลาเราไปดูใช่ไหมเราก็ไม่รู้จะเอาซัมซุงจะเอา Panasonic เอา Sony เอา LG เอาอะไรเอ๊ะก็ไปดูเราก็จะเจอเอ๊ะสองสามยี่ห้อสงสัยใช่แล้วล่ะเพราะว่าอินเดียมันซื้อเยอะนะปรากฏว่าทุกคนเนี่ยมาหิ้วโทรทัศน์ไปขาย
อืม
คนละ2เครื่อง
จากเมืองไทยเนี่ยนะคะ
จากเมืองไทยนะก็
อืม
ด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์อะอยากรู้อยากเห็นนะ
ดู
พูดนักวิทยาศาสตร์นะ
ดูยี่ห้อดูยี่ห้อ
ต้องพิสูจน์
ไม่ก็เลยไปถามที่เคาน์เตอร์บอกเอ๊ะทำไม flight นี้มันคนมาหิ้วโทรทัศน์ก็บอกหิ้วอย่างนี้ประจำทุกคืนเป็นอย่างนี้หมด
อืม
อื
ใช่ใช่
นะก็คือถ้าเป็นสัก50นิ้ว45นิ้ว42นิ้วขึ้นไปเนี่ยก็จะส่งเข้าไป
ม
ใน cargo
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าเครื่องเล็กก็จะหิ้ว
หิว
นะหิ้วขึ้นเครื่องรวมทั้งจะมี
อืมหิ้วขึ้นเครื่อง
แพ็กเกจใหญ่ๆนะเป็นถุงผ้าใหญ่ๆนะครับ ไปด้วยนะ
อืม
พอขึ้นเครื่องบินไปนี่ก็จะเห็นเลยนะไอ้ล็อกเกอร์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยโอ้โหมันแน่นไปด้วยไอ้พวกนี้หมดเลยนะแล้วก็เจี๊ยวจ้าวเหมือนไปอยู่พาหุรัดอ่ะนะคิดอย่างเงี้ยตลอด2ชั่วโมงไม่ได้หลับเลยนะเพราะว่าโอ้โหพี่แกจะพูดต่างๆนะก็สนุกไปก็บอกเอ๊ะอย่างเงี้ยคนไทยไม่เคยอ่านเลยว่าเอ๊ะมันเจอที่ไหนนะครับหรือที่กะกี้อาจารย์บอกอะไรนะว่าเรามักจะเจอว่าผมไปเจอผมเวลาเขาให้ถอดเสื้อใช่ไหมถอดเสื้อนอกเนี่ยอาจารย์
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาผ่านตม.
ค่ะ
ผมตอนนั้นได้บัตรทองด้วยนะก็ไปเข้า business เนี่ยปรากฏว่ามีฝรั่งคนหนึ่งเอาเสื้อของผมไปด้วย
อ๋อ
นะ
เขา
ไม่ได้เอาผิดแน่นอนเพราะว่าแกก็เอาเสื้อของแกไปด้วย
ไม่เอาผิดนะ อ๋อ
อ้าว
ผมว่าเอ๊ะใช่ไหมเราปกติเราก็จะใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรเข้าไปใหญ่เพราะว่าผ่านเดี๋ยวนี้มันตม.ยิ่งเช็คใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็รีบวิ่งเลยบอกเฮ้ยช่วยเอามาคืนหน่อยก็เจ้าหน้าที่วิ่งไปเจอที่ตม.พอดี
อื ม
นะ ก็อย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยเราต้องระวังนะหรือแม้บางครั้งวางปากกาครอสไว้เนี่ยกลายเป็นปากกาบิ๊ก
อืม
<laughs> มี บอกเฮ้ยอะไรเนี่ยคือ
แลกเปลี่ยนนะ
บางทีมันลุกลี้ลุกลนไงช่วงที่เราผ่านยิ่งเราเดินทางคนเดียว
อืมเขาตั้งใจเปลี่ยนนะฮะ
ไม่ คงไม่มั้งอาจารย์ผมว่าคนเราคงไม่โกงทุกคนไปอะนะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเจออะไรแปลกๆก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็บางคนก็บอกว่า เอ๊ะทำไมไปดูงานมีไปเที่ยวด้วยเหรอผมว่าคนเวลาไปต่างประเทศเนี่ยคงไม่ได้
ไม่ ไม่ได้สังเกตนะฮะ
ไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกตอะไรบางอย่าง
นะหรือยิ่งสนุกกันนั้นนะผมไปเข้าห้องน้ำผู้ชาย นะแล้วเจอโถฉี่
เอ๊ะ ค่ะ
นะโถฉี่แล้วมีสติ๊กเกอร์เป็นรูปแมลงวันติดอยู่ที่โถฉี่ข้างหน้า
นั่นมันไขหมายความว่าไงคะอาจารย์
มีอันนึงก็เป็นเทียนคำถามว่าเอ๊ะทำทำไม อันนี้ผมไม่ได้เห็นเองหรอกท่านอาจารย์สุพจน์คณบดีวิทยาศาสตร์
อืม
อืมฮึ
บอกเฮ้ยมาดูมันอะไรเนี่ยมีเทียนด้วยนะก็เลยบอกเออนี่มันถ้ามองในรูปของวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ
คือพอในผับในบาร์หรือในร้านอาหารเนี่ยคนฉี่เนี่ยเราจะเห็นถ้าเป็นฉี่ผู้ชายนะผู้หญิงไม่เห็นหรอกก็จะเจอแถวแถวโถฉี่ข้างนอกมันเรี่ยราด
อืม
อ๋อค่ะ
นะ แล้วคนเดินเหยียบฉี่ตัวเองคนอื่นด้วยแล้วก็เดินเข้าไปก็คงเหม็นนั้นเขาก็คงบอกเอ๊ะถ้าติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยแล้วเวลาฉี่นี่นะยิงให้มันตรงๆเนี่ยบางคนบอกอาจารย์ทำไมทะลึ่งจังเลยผมบอกเอ๊ะอย่างนี้ผมก็ไม่เคยอ่านนะผมอ่านหนังสือทุกวันนะ
ค่ะ ค่ะ
เช้าๆผมจะมีรับหนังสือพิมพ์2ฉบับเนี่ยผมก็จะรีวิวอ่านอะไรเงี้ยบางทีก็ถามว่าอ่านไปทำไม เราไม่ได้เป็นผู้บริหารแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมว่าอ่านแล้วบางทีมันเราอยากจะจดจำบางคำแล้วก็มาเขียนถ่ายทอดให้คนอื่นื
อ
นะโดยเฉพาะถ้าเราเป็นครูเนี่ยเราก็อยากจะให้
ม
นิสิตที่เราสอนเนี่ยได้รับรู้ความรู้ของเรา
ค่ะ
แต่เป็นปัญหาของคนไทยสมัยนี้นะอาจารย์ต้องช่วยกันแก้ไขก็คือว่าหนังสือไม่ค่อยอ่านละ
อืมใช่
เด็กจะไม่อ่านหนังสืออ่านไลน์ซึ่งไลน์บางอย่างมันก็จริงมันดีไม่จริงใช่ไหมอาจารย์บางทีเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำสถิติมาแล้วว่า
อืม
คนไทยเนี่ยใช้เวลากับ เทคโนโลยีตรงนี้ประมาณ4ชั่วโมงต่อวันนะอาจารย์คิดดู
เยอะมากเลยนะคะอาจารย์
นะ ถ้าอาจารย์เดี๋ยวนี้ผมสบายหน่อยนะอาจารย์ไม่เหมือนอาจารย์ทวีผมใช้รถ BTS นะครับ ขึ้นไปปั๊บมี7ที่นั่งนะอาจารย์
มีคนลุกให้
ไม่ใช่
<laughs>
7คนนี้เปิดโทรศัพท์อย่างนี้หมดเลยอาจารย์
อืม
ไม่มีใครหยิบหนังสืออ่านนะถ้าอาจารย์หยิบหนังสืออ่านจะเป็นเรื่องผิดปกติ
ใช่ใช่ใช่
นะ มันแปลกงั้นผมว่าหนังสือผมเนี่ยคงจะขายไม่ดีหรอกอาจารย์ ถ้าทำเป็นในรูปของ
<laughs>
e-book อาจจะไม่แน่หรือทำอะไรเป็น
อืม
ค่ะ
สั้นๆช็อตๆนะ
แต่ของ
ก็ฝากครับ
แต่ของอาจารย์จริงๆเป็นสีสีนะคะแล้วก็มีรูปเยอะด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่จะ
ใช่ เขาคงจะดูแต่รูปอะครับ
<laughs> แต่เสร็จแล้วเขาก็จะอ่านเนื้อหาด้วยค่ะอาจารย์
อาจารย์ให้ดูหน้าปกก่อนนี่ผม
ค่ะ
อ่ะวัด
วาดเองนะครับ
โอ
อ่า
คือ้ผมเนี่ย มีกิจกรรมที่ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมส่วนมากจะไม่ไปไหน
ค่ะ
นะจะต่างกับภรรยาผมบอกเอ๊ะเสาร์อาทิตย์ช่วยพาไปโน่นไปนี่หน่อยผมบอกว่าผมเหนื่อยแล้วเพราะว่าผมเป็นสัตวแพทย์ระหว่างอาทิตย์เนี่ยผมจะไปโน่นไปนี่ตลอดเวลานะงั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมอยากจะหยุดพักนั้นกิจกรรมที่ผมทำหนึ่งอ่านหนังสือ
ค่ะ
สองก็คือวาดรูปนะวาดรูปสีน้ำมันผมก็เอ๊ะผมเป็นคนศิลปะไม่ใช่ศิลปะนะและในบทหนึ่งผมก็จะเขียนว่าตวัดเกรียงเนี่ยสไตล์สัตวแพทย์
อืม
อืม
นะก็จะเป็นวาดรูปสัตว์บางก็จะวาดรูปเยอะเลยที่บ้านเนี่ย
อืมค่ะ
ไม่ต้องซื้อรูปนะครับอาจารย์หรือถ้าอาจารย์อยากจะได้รูปเนี่ยอาจารย์ขอผมนะเดี๋ยวผมมาติดให้
อาจารย์เอาไปประมูลด้วยไหมคะเนี่ยอาจารย์
ไม่ต้องประมูลเลยนะรูปนี้ใหญ่มากที่ผมวาดนะยังไม่มีที่ติดเลยเพราะมันหนักมากนะก็เป็นรูปของโมเน่
ค่ะ อืม ค่ะ
โคลดโมเน่เนี่ยเป็นจิตรกรชาวฝรั่งเศสซึ่งตอนหลังเนี่ย ท่านตาบอด แต่ก็ยังวาดรูป
ค่ะ
แล้วท่านวาดจาก สะท้อนเช่นสมมุติเห็นดอกบัวเนี่ยท่านจะวาดที่ในสะท้อนที่ในน้ำไม่ได้วาดจากข้างบนนะ ท่านจินตนาการและเพราะฉะนั้นคนตาบอดก็จะมีจินตนาการได้นะครับนั้น ก็เลยผมบอกว่าเอ๊ะผมเป็นมงเน่ป่ะเพราะผมชื่อมงคลใช่ไหม มีโคลดมอนเน่ก็อาจจะมีมงเน่อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นก็วาดรูปนี้ ก็ดูแล้วสู้เขาไม่ได้หรอกแต่ผมชอบสีสันนะวาดรูปต่างๆสีสันก็ดูดีเป็นงานอดิเรกครับอดิเรกนะไม่ได้ไปเที่ยวไปอย่างอื่นก็วาดรูปเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ชอบโชว์ก็คือถ่ายเสร็จก็โชว์เข้าไปในไลน์คนก็เออสวยดีสวยดีอะไรเงี้ยเราก็พอใจ
อืม
นั่นเอง
นอกจากอาจารย์ว่านี้แล้วตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยนะ อาจารย์เป็นผู้ประสานงานของ RUN ใช่ไหม Research National University ซึ่งท่านอธิการก็ชมอยู่เนี่ย
อ๋อ
ที่อ่าน เพราะว่าตรงนี้อาจารย์เริ่มต้นมายังไงอ่ะเห็นอาจารย์พูดเริ่มต้นนี่ครับ
อาจารย์จะคุยเรื่องนี้
Making the impossible possible ไม่อย่างน้อยๆว่าอาจารย์ไม่ว่างเนี่ยคือเนี่ย
อ๋อ
impossible
เกินนิดนึงค่ะ
มา possible
อันนี้ก็เป็น1 ใน 5นะอาจารย์ตะกี้2ไปแล้วใช่ไหมสอบเรือ
นะฮะ
ค่ะ
เยาวชนแล้วก็ช่วยทำงาน ผมเป็นนักวิจัยนะอาจารย์เหมือนกับอาจารย์สุชนาแล้วก็ท่านอาจารย์ทวีวงศ์เนี่ย ผมก็ทำวิจัยมาเยอะนะตอนหลังเนี่ยเงินวิจัยก็เพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่เราก็มักจะมองว่านักวิจัยเนี่ยส่วนมากก็จะทำในเป็นลักษณะของใครของมัน
ใช่
ใครชำนาญทางไหนก็ทำทางนั้น แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า ทำเหมือนกัน
ค่ะ
มันมีอันนึงว่า RUN เนี่ยย่อมาจาก Research University Network หรือเครือข่ายพันธมิตรมหาลัยวิจัย เพลินช่วงที่เป็นรองอธิการบดีเนี่ยหนึ่งในยุทธศาสตร์ของจุฬาเขาบอกว่าไปหาพันธมิตรที่อยู่ภายในประเทศและต่างประเทศเขียนอย่างเงี้ย ถามว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี ก็นั่งคิดที่เมื่อกี้ผมเรียนอาจารย์ไว้เอ๊ะผมก็เอามาคิดถ้าผมจะทำ KPI นี้ได้ประสบความสำเร็จผมต้องทำอะไรบ้างผมก็เริ่มจากเอ๊ะผมบินไปวันที่18สิงหาจำได้เป็นวันที่วิทยาศาสตร์ไทยลงไปที่มอ.นะ บอกว่าเรามีงานวิจัยเขาก็โชว์งานวิจัยเขานะเราก็โชว์
อืมค่ะ
เฮ้ยมันเรื่องเดียวกันเลยอ่ะทำเซ็นเซอร์สำหรับผู้ป่วย
อืม อืมอืม
สำหรับคนสูงอายุอ่ะไอ้จุฬาก็ทำของยูก็ทำแล้วทำไมไม่มาจับมือกันทำอ่ะเงินก็ก้อนเดียวกันนะครับเงินที่ศูนย์บริการวิชาการดูก็คือเงิน NRU
อืมอืม
ค่ะ
National Research University มา ก็เลยเกิดความคิดว่าเอ้ยอย่างนี้เราทำไมไม่ทำก็กลายเป็นเครดิตของจุฬาลงกรณ์มหาลัยนะครับที่ initiate โปรแกรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ ตอนนี้เดินไปได้สักปีที่2แล้วอาจารย์จะเข้าปีที่ 3ตอนนี้มีมหาวิทยาลัยนเรศวรเข้ามาแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะบอกว่าต้องเป็น10เป็น100มหาลัยไม่จำเป็นเพราะว่าเรามี
ใช่ใช่
concept ของการทำงานว่าเราต้อง sharing กันนะอาจารย์ก็คือต้องมีการเอื้อต่อกันและกัน นะซึ่ง ถามว่า นักวิจัยไทยเนี่ยมีอย่างนี้ไหม บางคนก็แชร์บางคนก็ไม่แชร์ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
อืม
คืออันนี้ของข้าอันนี้ของเองนะบางคนนี่ก็มีซื้อกล้องจุลทรรศน์มาเนี่ยก็ใช้เฉพาะของตัวเองเขาบอกว่าเป็นตัวเองขอมาจะขอยืมใช้หน่อยเอายังไม่ว่าง
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้ยังไม่รู้เดี๋ยวบอกอะไรเงี้ยแล้วพอดีกุญแจอยู่ที่บ้านพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
อืม
อืม
นักวิจัยประเภทอย่างนี้เราก็มีนะถ้าอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะไปคบกับเขาอะนะแต่ว่านักวิจัยที่เอื้อเฟื้อต่อเราก็มีนะครับ
อืม
นะก็เลยเกิดกลุ่มที่เรียกว่า RUN 7 มหาวิทยาลัยด้วยกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยววันหลังเนี่ยถ้าจะท่านอาจารย์ทั้งสองจะกรุณาจะมาเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
มันมีการเติบโตแล้วสิ่งที่บางคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วจุฬาได้อะไรจากการที่ไปร่วมเพราะจุฬาก็ใหญ่อยู่แล้วผมคิดว่า อยากจะยกคำของท่านอธิการบดีนะครับ ภิรมย์ที่บอกว่า ปัญหาของประเทศเนี่ย แก้ด้วยศาสตร์เดียวไม่ได้ ผมก็อยากจะเสริมท่านอาจารย์ว่าปัญหาของประเทศเนี่ยแก้ด้วยมหาวิทยาลัยเดียวไม่ได้
อืม
จุฬาลงกรณ์มหาลัยใหญ่จริงนะครับเป็นมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะได้ทำอะไรมากมายนะครับในช่วงศตวรรษที่แรกก็คือ100 ปีที่ผ่านมาแต่ศตวรรษที่2เนี่ยความร่วมมือนี่มีความสำคัญ
อืมใช่
ถ้าเราไม่ร่วมมือกับคนที่อยู่ในประเทศแล้วเรามัวแต่จะไปร่วมมือกับต่างประเทศถามว่าแล้วเราจะตอบโจทย์ของประเทศได้หรือไม่นะสิ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าได้เขียนในนี้ไหมยังไม่ได้เขียนแต่ว่า
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะครับนะ
เล่มที่สองนะคะ
เล่มที่2เดี๋ยวต้องให้อาจารย์ทวีวงศ์สปอนเซอร์ <laughs> เพราะตอนนี้ก็ต้องบอกจริงๆว่าทำมาแล้วเนี่ยนะครับหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เอาเข้าตัวเลยนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ผมช่วงเป็นคณบดีเนี่ยผมทำโครงการสัตวแพทย์ปันน้ำใจ
ค่ะ
นะช่วยบุคลากรระดับล่างนะครับซึ่งเรารู้ว่าพวกนี้จะมีปัญหาอยู่แล้วล่ะติดหนี้ยืมสินอะไรต่างๆเป็นหนี้สหกรณ์เป็นหนี้คนโน้นคนนี้เนี่ยถ้าจะมาให้ค้ำประกันอาจารย์ทวีวงศ์ก็คง
อืม
คิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ปัญหาเดียวกันครับ
คือปัญหาเดียวกันคือปัญหาของคนที่ไม่มีเหมือนกับที่เรามีนะก็ได้ช่วยไปแล้ว5รายนะครับ
อืมค่ะ
ช่วยเขาไม่เยอะประมาณ 4,000-5,000 บาท กองทุนนี้ตั้งขึ้น ไม่ใช่ผมเป็นผู้จัดการนะผมก็ยกให้คณะบอกว่าถ้าใครมีปัญหา ก็ลองดูนะครับเราช่วยแบบ 4-5 รายละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากเป็นนักวิจัยแล้วก็อยู่กับภาควิชาผมเป็นภาควิชาที่ทำวิจัยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะที่จริงแล้วไม่ต้องให้เขาหรอกเพราะว่านักวิจัยเก่งๆเนี่ยเขาหาเงินมาได้เยอะอยู่แล้วก็เลยเงินทั้งหมดจากการที่ผมไปหาสปอนเซอร์มานะครับ
ค่ะ
หักจากค่าใช้จ่ายนะครับต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายเล่มนี้พิมพ์ประมาณ 300,000 บาท
อืม
ผมหาสปอนเซอร์เองเลยนะครับหาได้
ค่ะ
400,000 บาทเพราะฉะนั้นเราก็ จะเรียกว่า
อืม
ส่วนต่างประมาณ100,000ก็ยกให้คณะแล้วก็หารครึ่งนั่นนะอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเงินที่ขายได้จากตรงนี้ยกให้หมดเลย
อืม
ค่าเขียนไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็บางคนบอกว่าอยากดังหรือเปล่าคงไม่ใช่อะแต่ผมคิดว่า ถ้า ย้อนกลับที่อาจารย์พูดว่า อยากจะให้คนอื่นเห็นในสิ่งที่เราเห็น
ค่ะ
อยากจะให้คนอื่นรู้ในสิ่งที่เราได้รู้
อืม
ค่ะ
มานะ เราก็จะต้องถ่ายทอด นะครับอาจารย์สุชนาเนี่ยเขียนเล่มหนึ่งนะที่จริงเนี่ยผมก็อาจารย์ให้ผมเล่มหนึ่งผมยังเก็บไว้นะที่ไป
แหมขอบพระคุณอาจารย์มาก
ขั้วโลกใต้ใช่ไหมแล้วอาจารย์ชวนผมไป
ค่ะ
นะเมื่อไหร่จะได้ไปไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ได้มีโอกาสค่ะค่ะ
ก็ไม่ไปครับเพราะผมขี้หนาวผมไม่ไปเหมือนอาจารย์ทวีวงศ์
ตอนนี้ จะไปขั้วโลกเหนือแล้วนะครับเพิ่มมาอีกแล้ว
ขั้วโลกเหนือเนี่ยที่จริงตรงนี้เนี่ยอาจารย์ถามว่ามีสักกี่คนที่จะได้ไปแบบอาจารย์ไม่มีหรอกอาจารย์ไปเจอเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
มันอาจารย์เกือบตายใช่ไหมจมลงไปในเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ โอ้อาจารย์อ่านด้วยนะคะอาจารย์
ผมว่าผมอ่านหมดเลยอาจารย์ทวีวงศ์ผมก็รออ่านนะแต่ไม่รู้อาจารย์จะเขียนเรื่องอะไร
โอ้ผมเขียนไว้นานแล้วครับตั้งแต่ปี38นะฮะ
อะไรครับ
อืม
ทำใจในพม่า
อย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โหแบบเหนื่อยยากมากแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราได้พบได้เห็นมา
อุ้ยแต่38 นี่คือ20
ใช่ไหม
ปีที่แล้วของพม่า
ใช่
เขียนไว้เล่มเดียวแล้วก็หยุดไปฮะ
นะคะอาจารย์
ที่จริงอยากให้ศูนย์บริการวิชาการเนี่ยที่จริงเนี่ยเรามีองค์ความรู้มหาศาลนะอาจารย์
อืม ค่ะ
แล้วให้แต่ละอาจารย์ช่วยเขียนแต่ว่าเขียนในแนวที่อ่านแล้ว คือไม่ใช่วิชาการนะ
เขาได้ความรู้ด้วย
ใช
คือได้ความ
่ค่ะ
คือนะ
รู้ด้วยได้สนุกด้วยได้เห็นภาพด้วย
ได้ความรู้ด้วยค่ะ
ถ้าอาจารย์เอาสูตรเคมี
ค่ะ
โอ้
อื
มานะโอ้โห
ม
ผมปิดตั้งแต่หน้าแรกแล้ว
นะ
ใช่ไหมหรือว่าเป็นสูตรคณิตศาสตร์สูตรอะไรเงี้ยคนมันงงอ่ะ
ใช่
เงี้ยไม่อ่านแต่ถ้าบอกโอ้โหไปเจอโน่นเจอนี่นะ
ค่ะ
อืม
แปลกใหม่แล้วก็แทรกเรื่องการแน่นอนมันต้องมี
อืม
part ที่ไป เรา entertain อ่ะเราไปโน่นไป่นี่ใช่ไหมผมเขียนหมดอ่ะว่าเอ๊ะผมไปเจออะไรบางคนบอกว่าทำไมอาจารย์จำได้หมดไม่หรอกผมติดคอมพิวเตอร์ไปด้วยพอถึงเวลาผมก็พักขึ้นมาพิมพ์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 อ่านเนี่ยแล้วผมก็มีเค้าโครงนะที่จริงมีในกระตักอีกประมาณเกือบ20เรื่อง
ใช ค่ะ อืม อืม อืม
นะ อันนี้เขียนไป10เรื่องแล้วนะครับแล้วก็ที่ไปกับท่านอาจารย์ทวีวงศ์ที่อู่ฮั่นนะอาจารย์เรา
<laughs>
อืม
ไปดูเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกซานเสียต้าป้าเนี่ย
ค่ะ
อ่า
นะ
เขื่อน
เขื่อนสามผาเนี่ยนะอันนั้นผมก็เขียนแต่ว่าเนี่ยเนื่องจากว่ามันยังมีคิวอยู่
สามผา เขื่อนสามผา อืม
นะ
อืม
ตอนนี้กำลังเขียนเรื่องอาลีบาบารู้จักไหม
อ๋อรู้จักค่ะอาจารย์
แจ็คหมาเนี่ยผมก็เขียนว่าแจ็คหมาผู้ฆ่ายักษ์
ใช่แจ็คมา
นะเราไปแต่ไม่เจอแจ็คหมานะเจอเจ้าหน้าที่ของแจ็คหมาก็
อืม
appreciate แล้วเข้าไปเห็น
ค่ะ
LCD เนี่ยโอ้โหใหญ่เท่ากับโรงหนังแล้วแล้วเขาตามตลอดเลยนะว่าหุ้นวันนี้ลงเท่าไหร่ตัวนี้เป็นเท่าไหร่เขา follow up ตลอดเลยในส่วนตรงนี้นะ
อืม อาจารย์คะหนังสือของอาจารย์นี่ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะซื้อเนี่ยค่ะ
ครับ
สามารถซื้อได้ที่ไหนคะอาจารย์ตอนนี้
ตอนนี้เนี่ยผมไปติดต่อศูนย์หนังสือจุฬา
ค่ะ
นะครับ ให้ช่วยขายนะครับเพราะศูนย์หนังสือจุฬามีหลายที่นะฮะเกือบทุกภาคของประเทศไทยนะ
ค่ะ
ต้องเรียนว่าตั้งราคาไว้450 บาท
ค่ะ
คนบางคนบอกโอ้ทำไมมันแพงจัง
แต่ไม่แพงนะคะอาจารย์โดยปกติสี่สีใช่ค่ะอาจารย์
ก็สีทุกหน้านะครับเพราะผมลองไป survey ดูแล้ว แต่ถ้ามาซื้อกับเราเนี่ยคือที่จริงผมมาแจกก็ยังแจกได้นะเอาอย่างนี้ดีกว่านะเพราะ
<laughs> มีคนขอแจกแน่เลย
ซื้อกับเรานี่คือซื้อกับทาง
ซื้อกับเราก็ซื้อกับ
คณะสัตวแพทย์ใช่ไหมคะ
คณะสัตวแพทย์ก็ขายเป็นราคาพิเศษนะโทรเข้ามาแล้วกันนะครับนะถ้าอยากจะเอาไปให้แจกเด็กให้กำพร้าหรืออยากอะไรเนี่ยบอกมาเลยผมยินดีแจกเพราะต้นทุนเรา
ค่ะ
cover อยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราอยากจะอ่านเป็นวิทยาทานแต่ว่าต้องบอกว่าบางส่วนเนี่ยนะอาจจะอ่านแล้วอาจจะบอกเอ๊ะไม่เข้าใจเพราะเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ อืม
เช่นสมมุติว่าเรื่องสเต็มเซลล์เนี่ยบางคนบอกเอ๊ะสเต็มเซลล์คืออะไรในนี้ก็จะอธิบายเรื่องสเต็มเซลล์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่อาจารย์เขียนใช้ภาษาง่ายนะคะเปิ้ลมันอ่านง่ายค่ะแล้วก็แฝงคืออาจารย์ไม่ได้วิชาการจ๋าแต่อาจารย์แฝงวิชาการเข้าไปด้วยอะนะคะ
ภาษาง่ายไหม เหรอครับ อาจารย์อ่านรู้เรื่องนะ
อ่านรู้เรื่องค่ะอาจารย์
อาจารย์ทวีวงศ์บอกทำไมตัวเล็กจัง
<laughs> เอา
ก็อายุอาจารย์ต้องใส่แว่นแบบผมนะ <laughs> ก็ต้องอย่างเงี้ยนะครับคือตัวอาจจะเล็กเพราะว่าที่คน
<laughs>
complain อย่างใหญ่ส่วนมากก็คือ
ผู้สูงวัยฮะ
นะผู้สูงวัยนะครับเขาอยากได้ตัวใหญ่ๆถ้าตัวใหญ่ๆมันก็จะหนากว่านี้หนากว่านี้ก็จะแพงกว่านี้นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ แหมค่ะวันนี้ก็น่าเสียดายเวลาก็หมดลงแล้วนะคะแต่ก่อนที่จะจบรายการวันนี้ทางรายการของเราก็มีหนังสือของท่านอาจารย์มงคลมาแจกให้กับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มงคลเป็นอย่างมากนะคะที่กรุณาให้หนังสือกับทางรายการกติกาของวันนี้ก็ง่ายๆค่ะก็คือถ้าท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมสนใจอยากจะได้หนังสือเล่มนี้นะคะเพียงส่ง
ครับ
SMS มาที่เบอร์ของรายการรอบตัวเราเบอร์097 941 0070 นะคะอีกครั้งนะคะเบอร์ 097 941 0070 นะคะบอกชื่อและนามสกุลของท่านและบอกว่าท่านรับฟังหรือรับชมรายการของเราเนี่ยจากทางไหนค่ะทางวิทยุหรือทาง Facebook Live นะคะเรามีหนังสือแจกให้กับ 5 ท่านแรกที่รับฟังจากทางวิทยุและ 5 ท่านแรกที่ติดตามเราจากทาง Facebook Live นะคะอีกครั้งนะคะส่งมาที่เบอร์ 097 941 0070 บอกชื่อและนามสกุลของท่านและบอกว่าท่านรับฟังหรือรับชมรายการของเราจากทางไหนจากทางวิทยุหรือทางจาก Facebook Live นะคะวันนี้ก็น่าเสียดายเวลาก็หมดลงแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มงคลเป็นอย่างมากนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้พวกเราทั้ง3คนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ